Yeah. Listen up, listen up. CNC, we gonna turn it up. หัวใจต้องมาต้องมีกำลังใจ ต้องอยากเรียนรู้พลังในใจ
ตอนนี้นะ ตอนนี้เราเข้ามาเนี่ยstart depth คือ0เสมอ
ครับ
ถูกไหมครับ ลงไป 0.3 นะ add tool ตอนนี้โอเค เราลบ delete ให้หมดเลย tool ดั้งเดิมเนี่ยนะครับ โอเค แล้วเราก็ add tool ถูกไหม
ครับ
คือ add ดอกกัดของเรา ดอกกัดก็จะเป็นflat engraving นะครับ ก็คือ engrave 20 20 0.1เอ้ยโอเคปั๊บหน่วยต้องเป็นมิลลิเมตร per minute
ครับ
นะดอกขนาด 3.17 half angle คือมุมตัวเนี้ย มุม 20 องศา นะครับ ซ้ายมือไม่คำนวณนะ ขวามือจะเอาไปคำนวณ
ครับ
อันนี้จุดหนึ่งโอเคปั๊บลงครั้งละ นี่คือการกินทีละเท่าไหร่คำว่าลงนะคือลงทีละทีละนะอันนี้คือลงไปเลยสัก 0.5 เลย เราลงแค่ 0.3 มันลงครั้งเดียวเอง แต่ตัดมันจะลงทีละ 0.5 โอเค ทีนี้คำว่า step over คือขยับครั้งละเท่าไหร่นะครับ เอาสมมติว่า 80% ก็คือเนี่ยต้นขุดอ่ะ โอเค Spindle speed ที่เราคุยกันวันนั้นคือสัก500เอ้ย ไม่ใช่นี่ เอา500อันนี้ลองปรับดูนะ feed
Speed คือ speed ในการหมุน
ในการหมุนถูกต้องนะครับ feed ความเร็วในการเดิน500
ตัวสว่านมันเท่าไหร่ maximum ที่พี่ให้ไป
12,000
อ๋อโอเคครับ
ไม่แต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ไง
อ๋อ
มันคือสูงสุดคือ1,000โอเค
ครับ
ตามเป็น อะไรสเกลเท่านั้นเอง โอเค
ครับ
ว่าโอเค เนี่ยเราได้ดอกแล้วเราก็เลือกดอกนี้ถูกไหม select
อ๋อ
ใช่ไหมพอ select เสร็จโอเค ไอ้ที่เราพารามิเตอร์เมื่อกี้เราสามารถปรับได้ในนี้นะ ปรับเพิ่มเติม ถ้าต้องการจะเปลี่ยนจาก tool database เมื่อกี้
อ่าครับ
แต่มันจะไม่ save เข้ามาใน tool database มันจะเรียกมาก็ค่าเดิมนะครับ นี่คือวิธีการกัดงาน
อ๋อถึงว่าผมเลือกแล้ว มันไม่เรียนนี้ให้อ๋อโอเคเข้าใจละ
โอเค เสร็จแล้วก็
ต้องมาเสร็จ
set up วัสดุนะครับ ก็ศูนย์อยู่บนนะครับ2 มิลสมมติ2 มิลเท่าไหร่ก็ได้ แต่ต้องบอกคือศูนย์อยู่บนนะครับ
ครับ
อย่าศูนย์อยู่ล่างเพราะมันสัมพันธ์กับไอ้ศูนย์เมื่อกี้ โอเคปั๊บใช่ไหมฮะ ทีนี้คำว่า Z save เนี่ย คำว่าตอนที่มันกัดจากกอไก่ไปสระอาเนี่ย มันต้องยกถูกไหม ไอเนี่ยถ้าทำงานจริงอ่ะยกให้ต่ำหน่อยสัก2 มิลก็พอละ ถูกไหม
อ๋อเหมือนฟืดยกฟืดยกฟืดยกอย่างเงี้ยอ๋อโอเค
home ใช่ home นี่คือตอนที่ทำงานเสร็จให้มันเก็บที่ไหน ถ้าน้องศูนย์อยู่บนถูกไหมฮะก็ home ที่ศูนย์แต่ถ้าศูนย์อยู่ล่างต้อง home ไปที่บวกแล้ว ใช่ป่ะสมมตินะ ก็คำนวณเลย ปั๊บ ตอนนี้นะฮะก็คือ อันนะมันก็ได้แล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ปิดตรงนี้ได้เลย ตอนนี้มันจะไปโผล่ที่ project แล้วหรือตรง toolpath เนี่ยข้างบนสุดเนี่ยมันจะมาแล้วอันหนึ่ง ถ้าเราต้องการจะปิด layer คือเวลาเราทำงานเราเลือกเนี่ยเมาส์มาจิ้มตรงนี้ถูกไหมก็ต้องปิด layer เพื่อเลือก object ใหม่ เห็นนะ
อ๋อ
เนี่ย
ครับ
โอเค vector กับ toolpath มันแยกกันอยู่โอเค ต่อไปคือ save ละ save toolpath as ถูกไหมครับ
ครับ
โอเคต้องเป็นGRBL ไม่แน่ใจว่าอันนี้ลงไปหรือยัง
เขาก๊อปลงไว้แล้วนะมา
โอเค
พี่เขาก๊อปลงให้แล้ว PR
โอเค G
มียังครับ
G R
นี่ไงอ๋อมีแล้ว
โอเค ต่อไปเนี่ยมันจะ default ไว้แต่ว่าก็ลองดูนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคปั๊บนะโอเคก็
เอาเดสก์ท็อปมาก็ได้
desktop โอเค ตัว controller ยังไม่ได้ลง
ตัวนี้เลย
ไม่ใช่สิ Candle ไง
แคปเดิลก่อน อันนี้
ตัว control อ่ะ เนี่ย
ผมไม่ได้ลงตัวนี้
ไม่เป็นไร ตัวเนี้ยนะครับก็คือจริงๆผมขอก๊อปออกมาแล้วกันเพราะว่าจริงๆไม่ต้องติดตั้งหรอกมัน shortcut ได้เลย
อ๋อไม่ได้ติดตั้งไงพี่ตัวนี้โอเค
คือหมายความว่า เอาพี่เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราทำ shortcut ไว้จะได้ง่ายหน่อย โอเคพอเสร็จแล้วนะ อันเนี้ยนะครับโอ้ย ก็ candle ใช่ไหม ทีนี้มันยังไม่ได้ connect ถูกไหมล่ะ
ครับ
มันก็ยังไม่ขึ้น
ต้องไปเสียบกับเครื่องก่อนใช่ไหม
โอเคนะก็ไปดู port ถูกไหมครับ setting ถูกไหมก็แล้วแต่คอมถูกไหมคอมเท่าไหร่ก็ว่าไปนะมันก็ baud rate ก็เท่าเดิมแหละ
ครับ
พอเสร็จก็โอเค
เช็คคอมเช็คอะไร setting โอเค
ใช่
เดสก์ท็อป
ไปที่ desktop ใช่ เนี่ยเห็นไหม
อ๋อนี่ไงมาแล้ว
เคลียร์ไหม
โอเค
โอเคนะครับถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยแสดงว่ามัน connect แล้วแต่นี่มันไม่ connect ทีนี้อีกนิดนึงที่อยากให้ดูเนี่ยก็คือปัญหามันก็คือ
มันจะมาเป็นปานี้นิดนึงครับมันกดสตาร์ตตรงไหนนะ
เนี่ย แป๊บเดี๋ยวแป๊บนึง driver เวลาเสียบ COM port เข้าไปอ่ะนะ ถ้ามันไม่เจอ COM นะหรือว่า COM error เนี่ยน้องต้องลงน้องต้องเนี่ย driver อยู่ที่นี่นะ
ครับ
ตัวนี้นะโฟลเดอร์นี้นะ driver คือ ที่ device manager ไง
ที่เขา ลงให้ ที่เขาลงอย่างเนาะ
เขา เดี๋ยว เนี่ยได้มันก็โอเคอยู่ ได้อยู่ COM port ไม่เสียบจะไม่ขึ้น
อ่าครับ
โอเคนะแล้วถ้ามัน error ตรงนี้ก็คลิกขวาไปแล้วก็อัปเดต driver เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ระบุเมื่อกี้
ตรงไหนนะพี่เข้าโฟลเดอร์
โฟลเดอร์นี้นะครับ เนี่ยโฟลเดอร์
ก็
จะชื่อ เนี่ย Universal
ตัวนี้ คลิกเข้าไปมันลงตรงไหนนะครับ
ก็คือคลิกขวาอัปเดตได้เลยไง
ขึ้นแล้วกดอัปเดตแล้วก็มาเลือก
แป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เอามาเสียบ
อ๋อโอเค
อันนี้เหมือนอันนี้ตัว controller นะ โอเค อ่ะเสียบเดี๋ยวได้อัปเดตเลย โอ้ตัวนี้ตัว CP ว่ะดูนะ พอปั๊บ มันอาจจะคนละตัวก็ได้ หรือถ้ามันโชคดีก็เจอเลย เห็นไหม
แล้วก็อัปเดต
อันนี้อาจจะไม่ผ่าน เพราะว่าไอ้นี่มันคนละรุ่นกัน นะพี่แค่ให้เห็นว่าวิธีการอัปเดตเท่านั้น browse ไปเลย
ว้าวปึ๊บ
browse ไปที่ได้เมื่อไหนได้ดี
ได้ดีได้ดี
นะ
เจอ แล้วก็เลือกล้อ
เนี่ยแค่เนี่ย ดูนี่อัปเดตได้ไหม Unable เพราะว่ามันคนละรุ่นกัน
ครับ
นะโอเคเคลียร์ไหม
อ๋อโอเคเคลียร์
โอเคถอดนะ
ครับ
เนี่ยมันก็เดี๋ยว จริงๆ Windows มันน่าจะรู้จักของมันอยู่แล้วนะ ไม่ได้โอเคนะ
ครับ
คือจริงๆเนี่ยรุ่นเนี้ย ถ้าพูดถึงบอร์ดนี้นะไอ้ Windows เนี่ยต้องรู้จักแสดงอาจจะลง Windows ผิดตัว แต่ว่าตัวที่ส่งที่ของน้องคือเป็นตัวนี้ CP Driver เป็นตัวนี้ อันเนี้ย
ใช่ใช่ไอ้ก็โหลดมาจากไอ้ตัวใดพี่คือตัวนี้แหละ
โอเค ครับโอเค
อยู่ในนี้
ของอันนี้มัน Type C คนละรุ่นกัน โอเคทีนี้คำถามเมื่อกี้
อ่าครับผม
นะครับ
จะกดสตาร์ทก็ตรง
นี่ เซนครับเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยผมเซนเห็นป่ะ
อ๋อโอเคโอเคอันนี้มันมา
โอเคไหม ตอนนี้มันจะไม่ขึ้นสีฟ้าเพราะว่ามันไม่ได้ต่อ
อ่า
COM port ไง
ครับ
โอเคไหมอันไหนไม่ใช้ก็เอาออกไป
ไม่เป็นไรพี่เอาไว้นี่
โอเค เคลียร์ไหม
โอเค มันก็จะกัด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 เสร็จ
ใช่พอเสร็จปั๊บโอเคนะก็น้องต้องมาเล่นตรงนี้ก่อนถูกไหมฮะเซตศูนย์หรืออะไรเนี่ย
เซตศูนย์ยังไงนะ
เนี่ย x 0 y 0
อ๋อพอเราพอเปิดมาเราต้องเลื่อนไอตัวเครื่อง
ใช่เพื่อเซตศูนย์
แล้วก็เซตศูนย์ตรง นี้
x x y แล้วก็ z ที่นี่ ถูกไหมครับ step ในการเซตอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันกดไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ต่อถูกไหมฮะก็แล้วแต่การ
อ่า
jog
jog
คือ
ไปเสร็จกดสองตัวนี้เพื่อยืนยันใช่ไหมแค่นั้น
ใช่ยืนยันเพราะว่า x กับ y มันจะไปด้วยกันแต่ z ก็คือจะแยกจากกัน
ต้องกด confirm สองอันเลยไหมครับ
ต้องสองอันเพราะว่า ตอนที่เราเซตศูนย์ไง
ครับ
เคลียร์ไหม
เคลียร์โอเค
ทีนี้ถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าติดขัดอ่ะพี่ถึงบอกโอเค เผื่อมีปัญหาหน้างานเนี่ย แล้วถ้าพี่มีจังหวะว่างอะไรเงี้ยหรือว่าให้น้องเขาช่วยดูให้เนี่ยมันจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราติดตั้งอีกตัวหนึ่งคือ Rust Days เลย
ติดตั้งไหมผมหน่อย
จะได้หมด มันจะได้หมดปัญหา
แล้วผมจะได้กลับไปลองนะ
พอดีเดี๋ยวช่วงบ่ายพี่อาจจะติดงานนิดหน่อย
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมตอนบ่ายผมจะไปนั่งลองผมเนี่ย
ไม่เล่าให้ฟังถ้าติดไม่ติดงานพี่โอเครีโมทได้เลยUST Rust Date Download เพราะตัวนี้ตัวฟรี No เนี่ยทำไมมันต้องถามบ่อย มันเครื่องอื่นไม่เห็นถามเลยอะ
ถ้าจะไอโปรแกรม ArtCAM ถ้าจะ save งานก็ save แบบปกติได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Open File โอเค เหมือนนี้ยังเลยไหม โอ้ เนี่ยนะน้องส่ง ID มา
อ่าได้ครับ
เห็นไหมครับ
โอเคครับ
นะตรงนี้ต้องขึ้น ready นะ
ครับ
โอเค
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 พอคร่าวๆเดี๋ยวผมกลับไปลองก่อน
ไหม เดี๋ยว stop ก่อน stop วิดีโอก่อน